อืมหืม อืมอืม เย้ย เออ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ
อย่ากลัวเลย เรานำข่าวดีที่จะทำให้พวกเจ้าและชาวเมืองทุกคนยินดีเป็นอย่างยิ่ง คืนนี้พระผู้ไถ่จะประสูติที่เมืองของกษัตริย์ดาวิด พระองค์คือพระผู้ไถ่องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกท่านจะพบพระองค์มีผ้าพันกายนอนอยู่ในรางหญ้า
กษัตริย์นอนอยู่ในรางหญ้างั้นเหรอ?